เอาละครับก็สวัสดีคนนะครับก็นี้นะครับเราอยู่กับเกม Minecraft อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับมาเปิด Lucky Block เช่นเคย
เย่
หลังจากที่เราไม่ได้เปิด Lucky Block กันมาหลายคลิปหรือเปล่ารู้สึกว่าจะไม่ได้เปิด2คลิปใช่ไหม
เย่ เย่ เย่
โอเคแล้ววันนี้นะครับแล้วก็มาเปิด Lucky Block โอล่ากับ Lucky Block YouTube กันนั่นเอง
เฮ้ยจำได้ไงอะ
แน่นอนเก่งแล้ววันนี้นะครับแล้วก็มาเปิด Lucky Block สู้กับ compass หรือว่าเข็มทิศกันนั่นเองซึ่ง
คอมพาสทำอะไรได้ครับ
เดี๋ยวอธิบายก่อนว่า compass แปลว่าอะไรไม่รู้กูอ่านถูกหรือเปล่านะ compass ใช่ไหมวะ compass มันก็คือเข็มทิศกันนั่นเองครับซึ่งเข็มทิศเนี่ยเป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะครับให้ข้อมูลด้านทางทิศทางนะครับผมมีหลักการทำงานโดยอาศัยแรงดึงดูดระหว่างสนามแม่เหล็กขั้วโลกกับเข็มแม่เหล็กของเข็มทิศเข็มแม่เหล็กจะชี้อยู่ในทิศเหนือนั่นแหละครับข้อมูลนะครับก็ประมาณนั้นแหละเนาะ ซึ่งเอาเป็นว่าคือมันเอาไว้ดูทิศแค่นั้นแหละ
ตัดข้อมูลง่ายๆเลยนะ
นั่นแหละเอาง่ายๆว่ามันเอาไว้ดูทิศแค่นั้นแหละนะครับซึ่งถามว่าในชีวิตประจำวันที่กูได้ใช้ไหมตอบว่าไม่ได้ใช้ครับผมใช้ Google Map แทน
เขามี Google Map แล้วอ่ะทำมีนั่นแหละ
แบบเราแบบอยู่ในที่ที่แบบมันไม่มีสัญญาณ Wi-Fi เข้าใจไหมแล้วก็ต้องใช้แบบเข็มทิศดูทางอ่ะคิดว่านะอันนี้ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ไม่เป็นไรกูทำสัญลักษณ์ได้ โอ๊ย
จ้ะว้ายอ้าวแล้วมันปาได้อ่ะเอ้ยมันต้องปาไม่ได้ดิขอบคุณที่เป็นหนูทดลองให้นะมันต้องตีดิ ไม่รู้เรื่องเลยคนปรับเนี่ยเดี๋ยวโดนเลยอี้ไม่ไหวแล้ว
คนปรับก็มึงอ่ะมึงคิดกูปรับเป็นเหรอ
<laughs> มาเดี๋ยวเรามาแลกกล่องโอล่ากันดีกว่าเนี่ยสมมุติแบบเมืองเราเป็นแบบเนี้ยไฟไหม้แบบไม่มี Wi-Fi เนี่ยเราก็ต้องใช้เข็มทิศแบบหาทางออกจากเมืองนี้
บ้านเรามีตึกงี้แล้วทำอะไรวะ
มีดินั่นแหละวางดิ
<laughs> นู่น
อ้าวมันวางตอนไหนวะโอเคพร้อมยัง
มา
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มไปเลยมา
ฮึบ
ปึ๊บโอ้โหเริ่มมาได้เป็นโอล่าไม่เท่าอ้าวได้เหมือนกันเลยอ่ะ
มึงได้กี่อัน
26
ฮึกู26เท่านั้น
ก็เท่ากันก็มันอันเดียวกันไงกูต้องเสกกล่องค้ามาไหมเนี่ยอ่ะมาลองดูดาบกันได้ดาบมาแล้วดาบ
ถ้ามัน
damage 60,000 เฮ้ เดี๋ยวถ้ากูขาไม่ทันไอ้คนละข้ามาตีกูแน่เลยอ้าว
เสื้อขาไม่ได้
มัน craft เสื้อเกราะมัน craft เสื้อเกราะไม่ได้แต่ว่า
แต่ทำคราฟเกาะได้
แต่เกราะมันไม่ unbreakable นะขอลองดาบหน่อยในใส่เกราะมาดิใส่เกราะมา เกราะแตกง่ายไหมเกราะแตกง่ายไหม <laughs> อ้าวทำไมมัน
มันเป็นแบบเดิมอีกแล้วอะอะไรวะ
ฮะแบบเดิมหมายความว่าไง
มันค่อยๆคอลอยขึ้นไปอะ
ฮะกูตกใจนึกว่าเกมบั๊กไอ้ชิบหายดิมึงโกหกกู
<laughs> กูไม่ได้โกงอะไรเลยก็แบบเดิมเหมือนคลิปที่ก่อนไงกูลอยขึ้นนิดนิดนิดอะมันแก้
ทำให้ตกใจ ไอ้นี่นี่
ไงวะ
มาต่อไปจะไปรู้เหรอว้าย
ยัง
ลอยอย่างงี้เหรออ้าวน้องแก่ไม่ลอยอ่ะ
มึงต้องใส่ชุด
เป็นไงวะ
มึงไม่ลอยอะทำไมอะ
เดี๋ยว มึงต้องเอาดาบตีกูสิกูเอาดาบตีมึงไอ้ชิบหายฮะ
เนี่ยคืออะไรวะ
น่าจะเป็นเพราะบ้าไปเนี่ยใช่เปล่าวะ
ไม่เกี่ยวมัน
น้องบอก
อะไรวะเนี่ย
คือน้องบอกเกี่ยวกับบัฟนี่หลายรอบแล้วผมก็จำไม่ได้สักรอบเลยนะผมอ่านแต่ผมจำไม่ได้ <laughs> น้องบอกเฮ้ยบอกจนแบบไม่รู้จะบอกไงเลย <laughs> บัฟไปนี่นี่คือกูจำไม่ได้มันคืออะไรมอคอ
มันคือบัฟอะไรอยู่วะเฮ้ยมันเป็นอะไรเวะมึงยังใส่ยังไม่เป็นไรเลยทำไมกูเป็นน่ะ
อันนี้เป็นหมวกโอล่า เหรอลอยอะไรอ๋อหมายถึงใส่ก่อนแล้วลอยเหรอ ไหนใส่ใหม่ดิ
ดูของกูใส่หมวกปุ๊บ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 
กูว่ามันกลัวตีกูแล้ว
มึงนี่สิบไปบายอยากเป็นเพมกูปะล่ะ
<laughs> ได้ยินเนี่ยแอบมึงกดมาแก้ได้แอบมึงกดมาแก้
อ่ะมึงดูอ่ะมึงดูนะปกดไปบ้าสองทีมันจะลงใช่ปะ
โอ้ โอ้ยไปคุยกับมันเลยทุกคนเปิดต่อดีกว่า
มึงมันไม่เข้าใจกู
อันนี้เป็น
แอะ
YouTube Gaming ไม่ใช่แร่เหรออ๋อเป็นแค่บล็อกเฉยๆเฮ้ยแร่ Gaming น่ารักเปล่าฮิโนใจอ้าว
อ่ะ เซิร์ฟค้างเหรอ
อ้าว ค้างเอ้า
เอาแล้วก็ค้าง
ฮิโนใจนี่ไหมนี่คือความรักที่เรามีให้เธอนะดูสิหัวใจเนี่ยเราให้เธอหมดเลยนะ
มีเหมือนกันเลยมีเหมือนกันเลย
อุ้ยเธอก็ให้เราเหรอเอ้ยเขินจังเลย
ไม่เราให้น้องไอซ์
อ้าวเดี๋ยวไอ้ไหน อันนี้เป็นก่อสีดำนี่ได้มาแล้วโอเค
<laughs> หุ้ย
ไอ้ตกใจแล้วมึงทำให้กูตกใจเหรอฮะก่อมึงแตกไหมเออข้อหาทำให้กูตกใจ
โอล่าสีดำ
อะไรสีดำ
โอล่าสีดำโอล่าสีดำ
อันนี้เป็นกางเกง YouTube อะไรทำอะไรวะ
ฮะ
ทำอะไร
ไอ้มึงรังแกกูได้ไงวะมึงดูหน้ากูด้วยฮะมึงดูกูยิ้มเนี่ยฮะ
นี้อุ้ยทำอะไรเหรอไม่เข้าเลยนะ <laughs> ช่วยไม่ได้นะอันนี้เป็นรองเท้านะครับทุกคนใส่แล้วก็มีความแข็งแกร่งแล้วก็เดินขึ้นบล็อก
<laughs> ก็ตีเป็นนาที
auto โอเคได้อยู่
เดี๋ยวคุณบอกออโต้เป็นยังไงเดี๋ยวคุณบอกออโต้เป็นยังไง
เฮ้ย ก็เดินขึ้นแบบที่เราไม่ต้องกดโดดไงมา
ทำไมเรื่องกระโดดมันต้องยากขนาดนั้นเลยวะ
ใช่อ่ะกล่อง100 บวกเฮ้ยอันนี้บัตตี้โซระเบิดอ่ะเดี๋ยวนะ ingot กูนึกว่าจะระเบิดเป็นแร่นี่มา
ดาบ damage มึงเท่าไหร่นะไอ้สีเทาอะ
อ่ะ damage 6 6 6 6 60,000
ลองครับสีม่วงอย่าง
ไม่มีแร่สีม่วงอ่ะเฮ้ย
รู้เปล่าว่าสีม่วงดีกว่า
หรอแต่กูว่าเกาะมันกากมากเลยนะไอ้เดี๋ยวเฮ้ยแสดงว่าถ้าเกาะบาติโซอ้าวเกาะบาติโซแตกได้นี่หว่าอ้าว กูกำลังชมว่าดี
<laughs> เอาก่อแตกอ๋อ
ดาบ เกาะบาติโซแร่บาติโซครับดาบไม่ได้อ่ะโอ้โห
หุ้ยที ทีไอ
นะ ลองใส่ครบเซตดู
ทีที
ใครเป็นไร
อี
อ้าวอะไร ฮะโอ้ยตกใจหมดอะไรฮะมึงกวนตีกูเหรอ
อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอเคมา
มึงทำก่อแตกเลยมึงรู้ไหมก่อ
นี่ไงสีม่วง
diamond มันหายาก
กูเนี่ยอ้าวมีแบบสีขาวอุ้ยมือลั่นมือลั่นโทษที
อุ้ยก่อ diamond มันหายากมึงรู้ไหมกว่าจะลงหาเพชรมันยากขนาดไหน
ไอ้ มันกูตายอ่ะเอ้า อ๋อมันตีกูกูตกใจหมดโอเคแค่เกาะ diamond ไอ้นี่นี่
ก็หู
อันนี้เปิ้ล
มึงพูดก็แค่ก่อ diamond ในเซิร์ฟเวอร์มึงหาตั้งนาน
โอเค จัดมาเลยกูไม่ตายแล้วมึงจัดมาเลยมาเอ้ากูลืมไปกูหายตัวนี่ป่ะไอ้กูถืออยู่นี่ตรงนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<laughs> กู มึงจัดมาเลยกูตายแน่
อุ้ยอุ้ย แค่นี้ก็รู้ผลแล้วมั้ง
หุ้ย
คือแบบคนกากอะแต่ตอนที่เราต้องหาคือดาบ damage เยอะนะทุกคน
กูบินอีกแล้วอ่ะที
อ้าวไม่รู้อ่ะ
มันแก้ไงวะมันคืออะไรวะ
เดี๋ยวมันหาว่ากูแอบแกล้งมันแน่เลยกูไม่ได้แกล้งมึงนะใช่ไหม
มันเป็นอะไรอะมันเป็นเรื่องคลิปก่อนแล้วอะมันแก้ไงเนี่ย
นี่เป็นอะไรอ่ะเป็นน้ำผลไม้ไอ้น้ำผลไม้แหละใช่วะ โอ้ยไม่รู้ทุกคนจะด่าผมโง่นะน้ำเบอร์รี่โอเค
เจ้าง่าวมันจะง่าว
ไหนยิงมาสิยิงมา
ยังไม่ได้ไม่รู้
ทีเงียบไม่ยิง
ไม่รู้ธนู
อ๋อกูไม่ยิง
รอดไปได้มึง
มีสีแดงด้วยออกสีแดงแบบเข้มโอเค ซึ่งโอล่าเนี่ยมันก็จะ drop แต่พวกของนั้นทุกคน
วู้
เฮ้ยแต่กูยิงตกว่ะ
เย่ เย่วู้
มา
ฮู้
โอ้โหอ๋อมันแบบเต้นแล้วสับสน เฮ้ยยิงโคตรรัว
อย่าตีก่อนจะแตกแล้วอย่านะอย่าไปรอ
เดี๋ยวอันนี้เป็นรองเท้าอยู่เอ๊ะรองเท้าสีชมพูคุ้นๆ ใส่แล้วกากกว่านะทุกคนแต่ว่ามัน unbreakable
ก็บอกคนกากาอย่างมึงดีนะ
งั้นผมเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ไม่อ่ะ
เฮ้ยไม่เลยวะเฮ้ย
โอ้แต่ลืมไปถึงเราไม่ใส่ก่อนแล้วก็แบบเราก็รอดนี่หว่า
แล้วแปลว่ามึงมีอะไรอ่ะ
อันนี้เป็น YouTube เกม ก็มี Apple สุดโหดยังไงล่ะที่มือตีกูไม่ตายตอนนั้นไง
อ๋อ
อ้าว YouTube เกมครับดาบได้อ่ะแต่ครับก่อได้แล้วก็ไม่ unbreakable ด้วย
หน้าตามันเป็นยังไงอ่ะขอดูหน่อย
ไม่ให้ดูหรอกมึงเอาเอ้ยอันนี้เป็น Intel i Core i7 โอ้มันมี i3 แล้วก็ i ไอ้นั่นที่ว่า i5 i7
มัน
เฮ้ย
มีไอหนึ่งนะไม่รู้อ่ะ
i อะไร
I love you
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อุ้ยเขิน
อุ้ยสั่นจะลิกกูละ
แต่แรก Intel ไม่โคตรกากไอเดี๋ยวโอ้โหกูใส่ก่อนแล้วแบบนะ
มึงบอกเลย
กากมีแค่สวย
งั้นต้องเปลี่ยนไปใช้อะไรครับ
Ryzen ครับ
เนี่ยกว่าแล้วมันเอาไว้ขอตัวเองใช้ไอ้นี่
ไร Intel มันกากมันกักถ้าไม่มี Ryzen มาสู้อ่ะ Intel จะยอมให้ core เยอะขนาดนี้ไหม
แล้วถ้า Intel เขาจ้างไง
ไม่รับ
ไม่เชื่อกูไม่เชื่อ
<laughs> ก็จะมาจ้างคนอย่างเราทำไมวะเขามาจ้างคนอื่นก็ได้ อันนี้แร่สีม่วงเอ๊ะเฉยๆไม่เอา ดาบอยู่ในนี้ไม่เอา60,000
ดาบอยู่ในตู้
โอ้ย มันบินไม่ได้ต้องใส่เนี่ยเอ้ยมันแกล้งกูเดี๋ยวเหอะอ้าวมันไม่ตายนี่หว่าโอ้ยมันเอ้ยแต่ไม่เป็นไรเอ้ยกรอบมันก็ไม่แตกนี่มากรอบ YouTube กูลืม แย่แล้ว
อ้า
แต่ตอนถึงถอดก่อนเดี๋ยวก็รู้เองแหละไอ้
มึงกับกูทำไม
<laughs> อันนี้แร่สีฟ้าไอ้รองเท้าสีฟ้าใส่แล้วก็แบบตกแล้วสโลนะครับ
ไหนลอง
ตอนนี้แบบผมเหลือเยอะมากกูเหลือ47กล่องอ่ะ
กูเหลืออยู่41เหมือนกัน
อ๋อเหรอมึงควรหยุดกวนกูสักแป๊บนึงนะแล้วให้กูเปิดเร็วๆเพราะว่าตอนนี้เหลือกันเยอะมาก
ขอร้องกูสิ ขอร้องกูสิ
อันนี้เป็นธนูที่บอยจะยิงเราตอนแรกนะครับแต่ยิงไม่ได้โอเค เฮ้ย
ก็ขัน
ดาบอยู่ไหนเนี่ย
มันขัดลำกล้องอ่ะ
ก่อโอร่ามีดาบไหมฮะหรือไม่มี
มี
เฮ้ยอันนี้เป็นไหนวะอ๋อนี่แร่สีม่วงที่บอยโอ๊ยไฟดูดอีกแล้ว <laughs> อันนี้แร่สีม่วงที่บอยบอกนี่ไงโอ้โห ไอ้บอย
หืม
ไอ้จัด <laughs> นี่ดาบนี้ใช่ไหมที่มึงมีเนี่ยใช่ไหม
Yes yes
โอ้โห
ไม่ไอ้ขอรู้สึกเปิดเผยแล้วสินะ
ถ้าบัฟมันจะเยอะขนาดนี้นะโอ้โห
เอ้า ตายแล้วหรอ
โอ้โห ทุกคนเอาจริงไหมถือแค่ดาบเนี่ยแอปเปิลมึงไม่ต้องกินกันละ
ก็ถึงได้บอกไงว่ามึงชนะกูไม่ได้หรอก
จริง ครับ แสดงว่าแร่สีนี้มันโหดสุดเหรอแร่สีม่วงเลยนะแต่กูใส่แล้วมัน
ก็บอกแล้ว และสีม่วงโหดสุดไม่ฟังไงไม่ฟังนี่
อ่ะก็ได้ปะอ่ะกูใส่สีม่วงก็ได้อ่ะเดี๋ยวกูอ่ะเดี๋ยวกูคราฟแป๊บนึง
เฮ้ยจะถอดตรงนี้เลยเหรอ
ใช่อ่ะใส่สีม่วงเลยครับทุกคนอ่ะกูใส่แล้วพอใจยัง <laughs> ใส่ครบเซตแล้ว
เออมันได้อย่างงี้ดิวะมันรู้สาบาง
อ่ะเหลือ 30กล่องแล้ว ตอนนี้ต้องหาอะไรอีกไหมของกินไม่ต้องแล้วมั้งกูได้แค่ดาบ
นี่หา ของกินให้กูบ้างดิ
อันนี้ดาบ damage 50,000ไม่เอาหาเองสิ กูก็ว่าทำไมแบบมันแบบนั่นแหละนะ เสี่ยงโชคเอ้ยอ้าวกูเสี่ยงโชคกูนึกว่ากูก็ว่ากูว้ามาที่ไหนมันวะกูมาติดไอ้นี่ดิแล้วแม่งจังหวะตอนที่กูโยนพอดีลงตรงนี้นะ
เฮ้ย
พี่อะไรอีกล่ะ
เซลค้าง
อ้าวเออว่ะ แล้วครับทุกคนก็กลับมาอีกรอบนึงครับแต่ที่เมื่อกี้เกม crash ไปก็นะ
พอทีอ่ะทีมันตีผม
มันย้อนเวลาตอนที่เราเหลือ 10กล่อง เดี๋ยวแล้วมันย้อนเวลาตอนที่เราเหลือ10กล่องแล้วแร่ไอ้สีม่วงกูก็ไม่มีแต่ดีนะที่แบบดาบเราไม่หายดาบนี่ของเราอ่ะ
หาย
บอยบอกว่าตอนที่เราค้างไปเนี่ยคิดว่าไป เดี๋ยวมึงอย่านะอีเกือบแล้วบอยบอกว่าตอนที่บอยค้างไปเนี่ยคิดว่าบอยอาจจะตีเรานะครับเบอร์ก็เลยแบบ
เบอร์ก็เลยอร่อยดีนะ
โมโห โอ้พันลิ้นพัน
ลิ้นบลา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 อุ้ยกีตาร์
โอเค เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวใกล้หมดแล้วเหลือ9กล่องแล้วเฮ้ยไม่เคยเห็น อะไรอ่ะลิปสติกอ๋อ beauty
เฮ้ยเดี๋ยวนี้สนใจลิปสติกแล้วเหรอ
beauty แร่เลยของมึงเนี่ยแร่ beauty กูอ่านถูกปะวะ
บิวตี้ออก อุ้ยทีของแรกเขาดีเลย
อุ้ย อะไรอ่ะดูลิปสติกดิ
ลองแรกดูของเขาดี
เฮ้ย อ้าวไม่มีดาบลิปสติกอ่ะแต่มีกดอ้าว
เจ็บเจ็บ
อ๋อคาบได้อ๋อ
ไม่มีเอ้ยอินเทลอะ
อันนี้เป็นอุ้ยเกาะสีชมพู beautiful แล้วก็เกาะอุ้ยตาย ไหนใส่ดูสิ
กล้องเซลฟี่
เต ดูสิแร่เอ้ยดูเกาะตัวสี
อุ้ย
beauty
อุ้ยอีดอกเลิศ
อะไรครับก็กลับมากันอีกรอบนึงครับก็ ก็นั่นแหละเนาะตีปุ๊บกูรู้ปั๊บเลยเกม crash ไอ้เกม
งั้นเรา ก็ว่าเราทอเกาะเดี๋ยวเลย
ใช่โอเคอ่ะผมหมดแล้วเฮ้ยการ์ดจอ1080 Ti แล้วก็ Lucky Potion โอ้โห Potion มึงจำบูทขอบคุณครับ
แต่ละอัน
หมดยัง
แต่โอล่ามีแต่เกาะอะดิ
อันนี้เป็นแร่ GTX อ่ะลองใส่ดู
โอหมดแล้วโอล่าไม่มีอะไรเลย
ตอนนี้บอยปลดหมดยัง
หมดแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเราจะขอสู้กับบอสกันเลยดีกว่า
ลุย
แล้วครับตอนนี้ก็จะขอเสียงผมสู้กับบอสกันแล้วนะครับก็เริ่มสู้กันด้วยอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เราสอนบอสช่วยด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวเราก็มาเริ่มครับเลยดีกว่า
พูดอะไรอ่ะอันนี้มึงพูดอะไรอ่ะ
ก็ต้องฟังรู้เรื่องคนอื่นก็ต้องฟังรู้เรื่องด้วยดิ
ก็กูฟังไม่รู้เรื่องอ่ะใครจะฟังรู้เรื่องอ่ะ
เรื่องของมึงไม่ใช่เรื่องของกู
ใส่ฟูเลยใส่ฟูเลยว้าย
ผมเอ้าเป็นไรคือใส่แล้วลอยเหรอ
มันใส่แล้วลอยอีกแล้ว
เป็นไงวะใส่แล้วลอยอ่ะโอเคพร้อมยังก็
มา
คือถึงผมจะใส่เกราะอะไรผมก็กูก็ตายใช่ป่ะเดี๋ยวก่อนอ่ะผมรีบไปว่าเอ้ยคือผมไม่อยากผมยังไม่กล้าใช้ดาบเนี่ยถ้าใช้กับบอสมันจะเกมหลุดหรือเปล่าวะผมกลัวเกมมันค้างอ่ะพร้อมหรือยัง
มา
โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปสู้เลยเดี๋ยวผมขอลองใช้นี่ดูก่อนละกันนะครับ Lifestyle Hammer ค้อนนั่นเองมา
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงโอ้โห
โหเข็มหูกล่องรวดเร็วมากเข็มที่จะทำกล่องกูแตกแล้วช่วยเร็ว
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
โอ้โหไหนลองใช้ดาบนี่ดูโอ้โห เป็น infinity เนี่ย
ลอยขึ้นไป
เรียบร้อยโอเคเอาผมลืมกินแอปเปิลนี่เลยอ่ะลืมกินแอปเปิลนี่โทษทีแล้วก็อันนี้นะครับ
กูบินไม่ได้ นะครับ
อ่ะแล้วก็ ปึ๊บปึ๊บ อ้าวแล้วทำไมมึงตายอ่ะเดี๋ยว ฮะทำไมมึงตายอ่ะ
ฮะ
ทำไมมึงตาย
กูปานะเสร็จตัวเองตาย
เดี๋ยวนะมึงมีของลับด้วยเหรอ
ตอนแรกกูดูมันคือ buff เป็น gem เป็นแบบพวกออฟอะไรอย่างงี้กูปาเสียกูแตกเลย
ไหนดูหน่อย
มันปาไปแล้วไอ้โลยูทูบอ่ะ
ขอโล YouTube โอเคมาเดี๋ยวต่อไปศึกของเราพร้อมหรือยัง
ก็มาดิเหมือนกลัวมึงอ่ะ
ซึ่งศึกของเราเนี่ยเราควรใส่เกราะอะไรอ่ะ
เนี่ยมึง
คือเกราะสีม่วงที่ผมค้าไป
บินเหมือนกูเลยอ่ะ
คือเกราะสีม่วงที่ผมค้าไปตอนแรกไอเกมมันค้างไปแล้วของมันก็หายไปเว้ยนั่นแหละ ช่างมันพร้อมยัง
พร้อมละ
เดี๋ยวผมจะขอใช้เป็น hammer ก่อนแล้วกันนะถ้าเราใช้ไอ้ดาบสีม่วงเนี่ยเมื่อไหร่อ่ะเกมกูค้างแน่นอนกูรู้แค่นี้แหละ
มาดิกูว่าจะใช้แอดเดสทำไมอ่ะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมมันก็มาเลย
มึงจะหลุดไปพร้อมกับกู
ไม่มาใกล้ไม่อ้าวมาตีใกล้เหมือนกันเลยนี่หว่า เดี๋ยว
ตายซะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 อะไรหรอ
แม่งแพ้มึงอะ
อะไรหรอ ไหนไหนมึงตีมาดิมึงตีมาดิ ฮะ นี่กูไม่ได้ตีมึงนะอุ้ย อะไรนะไหนดิอย่าเพิ่งขออีกรอบขออีกรอบไหนตีมาซิอันนี้ถอดก่อนนะ อ้าวอย่าบอกนะพอแอปเปิลเนี่ยมึงกินแอปเปิลนี้ดิกินแอปเปิลนี้แล้วมึงถอดก่อนด้วยนะกินเลย
กินละถอดก็หู
ถอดเกาะ ถือดาบ
อ่ะ
กูมองไม่เห็นอยู่ไหน
นี่
นี่ถือเหรอ
หลังเนี่ย ถึงแล้ว
ไหน
เฮ้ยมึงมาเห็นจริงอ่ะ
อันนี้มึง โอเคแสดงว่าเราชนะไพเปอร์เราแล้วทุกคน
เฮ้ยชันแหละ โอ้อะไรวะแอปเปิ้ลแม่งกาก
<laughs> นี่แอปเปิลที่กูบอกว่าแบบกินแล้วแบบนั่นแหละรู้ผลแพ้ชนะแหละนะ ไอ
เออกูยอมเมื่อไหร่คลิปนี้ให้โอกาสพิเศษละกัน
อารมณ์ดี
ให้โอกาสพิเศษละกัน
อารมณ์ดีว่ามันชนะ Free Fire มา
ปิด Free Fire นั่นเมื่อไหร่วะ
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ชนะกับบอยแล้วก็ชนะกับเข็มทิศไปนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์แล้วผมจะ
บ๊ายบาย
<laughs>